ทักทายสวัสดีกันยามเช้าค่ะทุกคน ทักทายสวัสดีกันนะคะ เช้านี้เบนก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ มาเตรียมน้ำร้อนนะคะ ไว้ไปชงกาแฟที่หน้างานค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านี้เบนมีเวลาเตรียมกับข้าว แล้วก็แต่งตัวไปทำงานนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าไม่ทันนะคะ ถ้าจะกินกาแฟแบบใจเย็นๆหน่อยที่บ้านนะคะ ที่ห้องพักนะคะ เช้านี้เบนก็เลยต้องเตรียมน้ำร้อนแต่เช้านะคะ หลังจากนั้นเบนก็จะเตรียมเมนูเช้านะคะ วันนี้ได้เมนูแกงหน่อข่านะคะ แกงข่าใส่หมูใส่ไก่นะคะ รวมมิตรเลยนะคะ เมนูเรียกว่าเมนูเก็บกวาดตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะต้มไส้กรอกนะคะ เบนก็จะล้างหม้อทำความสะอาด แล้วก็จะต้มน้ำนะคะ ไส้กรอก ต้มไส้กรอกนะคะ อุ่นพูดง่ายๆนะคะ อุ่นไส้กรอกโดยวิธีการต้มแค่นั้นเองนะคะ ก็ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเตรียมเมนูเตรียมถ้วยเตรียมจานเตรียมช้อนนะคะ ไว้ไปกินที่หน้างานนะคะ เมนูวันนี้ก็นี่เลยค่ะ เมนูแกงรวมมิตรนะคะ แกงข่ารวมมิตรเลยนะคะ ทั้งหมูทั้งไก่รวมกันไปนะคะ แฟนก็จะเตรียมห่อข้าวนะคะ ส่วนเบนก็จะทำกับข้าวห่อไปนะคะ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือจะได้เสร็จไวๆในตอนเช้านะคะ หลังจากนั้นก็กว่าจะแต่งตัวเสร็จก็เกือบเวลาอีกแล้วค่ะทุกคนมาก็อย่างที่เห็นค่ะ ถนนนะคะ หลังฝนตกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลุมเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีขี้โคลนนะคะ มีน้ำขี้โคลนมีถนนเละๆนะคะ แบบอย่างนี้นะคะ ช่วงเช้าเวลาไปทำงานนี่แบบว่าโคตรอึดอัดใจเลยนะคะ <laughs> แบบว่าอึดอัดใจเลยเวลาการขับนะคะ เกร็งนะคะ เดี๋ยวก็ตกหลุมนะคะ หลุมเล็กๆนี่โอ้โหอย่างเยอะนะคะ กว่าจะไปถึงหน้างานกว่าจะเข้าประตูได้นะคะ ช่วงเช้าก็นี้เลยค่ะ มาเตรียมกาแฟกินในตามช่วงเช้ากันนะคะ ก็จะเตรียมกาแฟกันคนละแก้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ที่ได้ยินเสียงเห่านี้ไม่ใช่อื่นไกลนะคะ น้องหมาก็ไล่หยอกกันนะคะ หมาน้อยกับหมาใหญ่เนาะ ไล่ขับกันหยอกกันในช่วงเช้านะคะ ก็จะมีนี่เลยกาแฟกันคนละแก้วนะคะ ก็จะเตรียมน้ำแข็งในช่วงเช้าเหมือนกันนะคะ แต่เบนก็จะเตรียมกาแฟกินกันก่อนในตอนเช้าๆเนาะ ก็จะชงกาแฟแบบนี้ค่ะทุกวันนะคะ พอมาถึงหน้างานนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งใส่คนละกระติกนะคะ ขึ้นหน้ารถใครหน้ารถมันนะคะ กินหน้ารถใคร กินหน้ารถมันนะคะ ทุกคนไม่ได้มานั่งกินรวมกันนะคะ ตอนเที่ยงพักของใครของมันนะคะ
แข็งเต็มกระติก
นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งของเบนนะคะ
เราจะเอาไปใส่รถ
น้ำแข็งของเบนก็จะเตรียมมาไว้ที่รถเลยนะคะ เดี๋ยวลืมนะคะ
ล้อเป็นสนิมหมดเลย
ดูนะคะ กระทงกระทะนี่เป็นสนิมหมดนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ตอนกลางวันก็ยังวิ่งงานทอยงานกันอยู่นะคะ ไว้มีเวลาจะรีบขัดแล้วก็พ่นสีใหม่นะคะ พี่ๆเขาบอกว่าก็แค่พ่นสีใหม่นะคะ จริงๆอะพ่นสีใหม่มันก็ไม่ยากหรอกค่ะทุกคน แต่มันยากตรงที่ว่าเราขัดทำความสะอาดแล้วเราไม่มีน้ำล้างล้อนะคะ น้ำนี่ก็อาศัยน้ำฝนค่ะ เพราะเราไม่ได้เอารถจอดไว้ที่บ้านนะคะ เราเอารถจอดไว้ที่หน้างานนะคะ เพราะว่าหลังเวลาเลิกงานไปแล้วเราไม่สามารถเข้ามาในไซต์งานได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะเอาเวลาที่ว่างนะคะ ช่วงเที่ยงเนี่ยคือเป็นเวลาว่างของเราและช่วงเที่ยงนะคะ
สามซ่าสามซ่า
ส่งรอยยิ้มไปกับการเต้นของพี่ๆทีมงาน ใน
หนูก็จะ
บริษัทเดียวกันนะคะ ก็ส่งรอยยิ้มกันตอนเช้าค่ะทุกคน ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้เสียงฟ้าร้องนะคะ ตกทั่วทุกพื้นที่นะ สุดติ่งนะคะ สุดติ่ง วันนี้ก็ขอส่งท้ายด้วยบรรยากาศฝนตกนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะส่งท้ายด้วยคลิปฝนกำลังจะมานะคะท้องฟ้ามืดมาเลย
ก็นั่งรอที่รถนี่แหละค่ะทุกคนโรงงานไม่เสร็จเลย